วันนี้สำหรับแอป iMovie ของทั้ง iPhone และ iPad นะครับ อัปเดตมานะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่มันเพิ่มขึ้น แล้วก็หน้าตารูปลักษณ์ที่มันเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ iMovie นะครับ ตัวภาพยนตร์นะครับ มีการสร้างวิดีโออัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Storyboard นะครับ เลือกภาพรูปแบบที่เรามีนะครับ แล้วก็มีการแก้ไทม์ไลน์นะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ ถ้าดูใน iPad นะครับ เรากดไปที่ iMovie นะครับ หน้าตาจะมีการสร้างภาพยนตร์อัตโนมัตินะครับ มี Storyboard มีตัวภาพยนตร์นะฮะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้การสร้างภาพยนตร์อัตโนมัติ อันนี้สมมติเราเลือกภาพนะฮะด้านข้างนะครับ เราสามารถสร้างแล้วก็เลือกเหตุการณ์ต่างๆนะครับ มันจะจัดรูปแบบให้เราเลยนะครับ เลือกรูปภาพจากของเรานะครับ จากแกลเลอรี่นะครับ ให้ไปเรียบร้อยนะครับ สมมติกดเสร็จสิ้น ส่วนนี้มี Storyboard ก็คือในรูปแบบของการสมมุติถ้าเฉลิมฉลองก็จะมีแบบให้เราเลือกนะครับ เยอะเลยนะครับ ถ้ารูปแบบทำอาหารนะครับ มีให้เลือกเยอะเลย เราจะเอาแบบไหนสามารถเลือกเพลง เอาเพลงใส่เข้าไปได้ แล้วก็รูปแบบตัวอักษรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วส่วนสีก็จะเลือกว่าตัวอักษรตัวนี้หรือว่ารูปแบบก็จะเป็นสีที่มันเป็นรูปแบบสำเร็จรูปมาให้เลย ให้เราเลือกใช้ได้แม้แต่ตัวฟิลเตอร์เองนะครับ อันนี้ก็อัปเดตมาหน้าตาก็จะแปลกๆไปจากอันเดิมนะครับ มีเยอะมากเลยครับ แต่ละอันก็จะมีลักษณะเยอะเลยนะครับ สมมุตินะฮะมีสรุปหนังสือมีเปิดตัว ผมลองทำดูไอตัว Active เปิดตัวมานะครับ มันก็จะเป็นเอาวิดีโอมาใส่ตามที่รูปแบบนะฮะมาให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ footage ต่างๆนะครับ ถ้าเรากดเล่นปุ๊บเราก็สามารถสร้างวิดีโออัตโนมัติได้เลยแค่ใส่รูปภาพหรือว่าวิดีโอเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแอปตัดต่อที่มากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยวันนี้อัปเดตมาผมเอามาอัปเดตให้ทุกท่านดูนะครับสำหรับวิดีโอการแอปตัดต่อวิดีโอที่ชื่อว่า iMovie นะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ